อย่าท้อใจ อย่าท้อใจกับการทำความเพียรอย่าท้อใจกับการเดินตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราทำตามคำสอนของคนอื่นผู้ที่ไม่ใช่สัพพัญญูเป็นคนบอดไร้จักษุเรายังทำได้ไปนั่งบูชาไฟ ไปเสียเงินเสียทองซื้อหัวหมูไปแก้บนไปซื้อผ้าขาวมาผืนโตๆมานั่งคลุมกันบางสกุลเป็นบางสกุลตายเรายังทำเลยโยมยังเสียสละเวลาเสียสละเงินทองไปทำกับใคร กับคนที่มีมิจฉาทิฏฐิกับคนที่ไม่รู้สิ่งที่ถูกต้องเรายังทำเลยแต่นี่เรามาทำกับคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาเดินตามพระพุทธเจ้า มาเสียสละเวลาสักนิดหนึ่งนะมาเสียเงินทองสละทรัพย์สักนิดหนึ่งใช่ไหมละความตระหนี่ละความยึดมั่นในวัตถุข้าวของนะคนละเล็กคนละน้อยนะ มาเสียสละเวลานั่งสมาธิทำความเพียรสักนิดหนึ่ง ใช้ปัญญาเห็นการเกิดการดับภายในจิตของเราเองแล้วถามว่าใครได้ประโยชน์เราทำแล้วคนอื่นได้ประโยชน์ไหมไม่ตัวเราเองได้ประโยชน์ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะ และสังคมก็ได้ประโยชน์ผลพวงจากตัวเราไปด้วย ตัวเราไม่ก่อเหตุเดือดร้อนสังคมก็มีความสุขสงบ